ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามช่องสารคดีบ้านนาด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พบกับเราอีกเช่นเคยนะครับกับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้จะพามาดูการเก็บผลผลิตกระเจี๊ยบแดงนะครับ อันนี้ผมตัด กระเจี๊ยบมาเรียบร้อยนะครับ เตรียมจะขนกลับบ้านนะครับตอนนี้อยู่สวน ในอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ นี่ผมเพิ่งตัดเสร็จเลยนะครับ กระเจี๊ยบผมปลูกเมื่อช่วงปลายเดือน ตุลานะครับ อันนี้ก็ได้เก็บแล้วที่จริงเก็บ ได้ไป รอบหนึ่งนะครับ แต่เก็บไปไม่เยอะนะครับ ก็เหลือเยอะอยู่ส่วนนี้นะครับ เก็บไปตากแห้งนะครับ และแกะ ตรงนี้มันออกนะครับ ตรงสีแดงๆเนี่ยครับ นี่ กีบอะไรกีบเลี้ยงเขาเรียกว่ากีบเลี้ยงที่เป็นหุ้มส่วนเมล็ดนี่ครับ อันนี้น่าจะเป็น กีบเลี้ยงกีบดอกกีบเลี้ยงน่าจะเป็นตัวนี้นะ ก็นี่ประมาณนี้นะครับ ก็เก็บได้ไป ทั้งหมด เยอะพอสมควรนะครับ อันนี้ขนไปใส่รถแล้วส่วนหนึ่งนะครับ เหลือส่วนนี้นะครับ ผมก็เลยมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ผมก็ทำการตัดต้นทั้งหมดเลยนะครับ แต่ผมเหลือไว้บางต้นนะครับ จะดูว่าเขาจะออกได้อีกไหมนะครับ เขาจะออกได้อีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเห็นแบบเป็นช่อแบบนี้นะครับ เป็นเล็กๆสีเขียวๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับทุกคนผมก็เลยลองเก็บต้นเขาไว้เผื่อเขาเป็นมีติดผลติดดอกอีกนะครับ เขาอาจจะติดได้นะครับ ติดผลได้นะครับ แต่เขาอาจจะแบบ ผลไม่โตนะครับ เพราะว่ามันเป็นต้นเก่านะครับ ผมก็เลยลองเก็บไว้ดูนะครับ ถ้าเป็นผลใหญ่เหมือนเดิมผมจะ ไม่ตัดต้นเขานะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นลำต้นที่ผมตัดแล้วก็กองไว้นะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ อันนี้ก็ จะ ทำแปลงปลูกผักต่อนะครับ ตรงนี้ แต่ก่อนเป็นแปลงดาวเรืองนะครับ ยังมีเศษดาวเรืองอยู่เลยนะครับ ผมปลูกกระเจี๊ยบข้างๆนะ ก็จะประมาณนี้ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะขนไปรถนะครับ ขนขึ้นรถกระบะนะครับ นี่นะครับทุกคน ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ สำหรับกระเจี๊ยบแดงนะครับ ผมจะเอาไปแกะ แล้วก็ไปตากแห้งนะครับ ตากแห้งให้มันเป็นแบบนี้นะครับนี่ ให้มันเป็นแบบนี้ แปรรูปนะครับ แปรรูป เป็นน้ำกระเจี๊ยบได้นะครับ รสชาติเขาก็จะเป็น เปรี้ยวเย็นนะครับ ถ้าเราอยากได้หวานแล้วก็เติมน้ำตาลใส่ได้นะครับ อร่อยนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ คลิปนี้ก็พามาดูการเก็บผลผลิตกระเจี๊ยบแดงนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เมล็ดนะครับ ส่วนเมล็ดที่อยู่ข้างในนะครับผมก็จะเอาไปปลูกต่อนะครับนี่ จะเป็นเมล็ดข้างในนะครับ นี่เห็นไหมครับ จะเป็นเมล็ดดำๆข้างในนะครับ ผมก็จะเอาไปปลูกต่อได้นะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ กดติดตามช่องสารคดีบ้านนาด้วยนะครับ